พุ่นแล้ว กราบทักทายสบายดีน้องทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับน้องเบลคือเก่า คือมันจังเปิงอยู่กลางป่าเนาะ ก็คือเลิกเรียน สิเลิกกำลังเลิกเรียนทุกคนมาอันนั้น แล้วบัดนี้หั้น เสารัดกับบ่าวเพชรลงเซเนาะทุกคนแล้วอยากลงนำ ก็เลยมีมีเรียนก็เลยไปเรียนก่อนแล้วก็นี่ลงมานำหลังเลิกเรียนแล้วลงมานำหลังเนาะทุกคน จักอยู่ไสเลยซ้ำ มีแต่ไปเบิ่ง จักเพิ่นอยู่ไสซ้ำนะ อยู่ในไสวะ เดี๋ยวสิโทรหาแล้วก็มาครึ่งทางแล้วแต่ก็ยังบ่เห็นนะเดี๋ยวสิโทรหาแล้วก็ ไปเบิ่งกันทุกคนว่าเลาเฮ็ดอิหยังแหน่ล่ะ ไปกันทุกคน ไปเบิ่งว่าเราสิหาเห็นบ่ นี่เด้อทุกคน เห็นรถแล้ว เห็นมันเพิ่นจอดรถเลย นั่นเป็นจุดหม้องเพิ่นอยู่เนาะ แต่ก็บ่รู้ว่าตอนนี้ไปไสแหละ ป๊าบรรยากาศแลงๆ พู้นครัวพี่น้องเขาข้าม มาตามหาสาวรัดกันทุกคนกับบ่าวเพชร เห็นรถแล้วจอดรถปานนี้ อยู่ไสเด้บัดนี้ ไปนำหาก่อนเด้อทุกคนเด้อ ลงมา ดินเซนี่แหละมาหาปลานะทุกคน เราก็นำมานำหลังโลดแล้วแนวเราอยากมาเนาะ หอนแนวนี้ซ้ำโดดน้ำตืมตืมตืม เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ย
โทรหาก็บ่รับ
อ้าวเฮ็ดหยัง
หาไปลงมาบ่มีน้ำกิน
ว้าย
ไปไปซื้อเอาอยู่หาดปาติ๊กนี่
จะเบิ่งสิให้เอาข้ามผากไปซื้อน้ำพี่น้อง
อะโกมันใกล้แล้วที่จะสิไปปากทาง
บ่ต้องกิน
กู
บ่มีความพร้อมเห็นบ่ทุกคน
โทรมาก็บ่บอกอันนี้หมู่หิวน้ำอยู่เด้
ป๊าอีช่างอันนี้
ให้มาโต
จับบ่ไปไปเอาไปอันน่ะ
แห่ก็มามื้อหนึ่งแห่ก็อันนี้หอด
แปลว่าเขามาถึงจังหวะไอ้
อ้ายหมูสิตีก้นให้มาถือจังหวะโทรหาก็บ่รับ
โทรหาในใจพี่น้องบ่เห็นบ่ได้ยินดอก
ตายตื่นตื่นเนาะใจเนาะ
ถือตอนข้อยขี่รถบ่จัก
คลิปใหม่แล้วบ่นี่
ฮะ
คลิปใหม่แล้วบ่นี่สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาตามหาสลัดกับบ่าวเพชร
ว่าอันสิให้เพิ่นไปซื้อน้ำอยู่อันนี้ก็ เจ็บคอ
กินข้าวแล้วบ่
กินเลยดิก็กินแต่ข้าวปุ้นพู้นแหละ
เจ้าเฮ็ดข้าวปุ้น
อ้าวก็ตำข้าวปุ้นหั้นเดะ
โอ้บ่ยันจะลงมานี่ว่าสิเฮ็ดกิน
บ่ได้เฮ็ดหมู่มาแหย่แล้วสิมาเฮ็ดอยู่เรือนบ่ได้ถือเกลือพริกแป้งนัวมา
อืม บ่ได้ถือมาไปไสล่ะบางคน
พู้
โอ้ยเจ้าคือบ่ลงดินน้ำ
ไปแม่ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านแล้วก็
เอามาหนังเลย
เออไปเอาเด็กน้อยมาเลย
พุ่นแหล้วเราเว้าเรากำลังมาอันหนึ่ง
สะอาดบ้าน ให้ก็ไปไผบอกจะโทรบ่รับเออ
ผิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใดก็ผิดแหละเกิดมาเป็นน้องเบลนี่
ผิดแล้วเนาะจะเป็นลูกเป็นหลานเนาะสาวดะบ่าวสิใส่ก็เบิ่งหมู่ไปแหย่ไข่มดแดงอะจนว่ามันครบต้นครบโตจนแดงจนโพงเบิดตีกันก็ปานนั้น้
อือ พุ่นแล วไปนำไผ
สี่คนบ่ค่อยนี่แหละเพิ่นละใส่หม้อบ่หรือว่าอิหยังเขียวๆพู้ไปเอาหลานแต่ก็จั่งลงมาดิ้นน้ำนำกันสิอาบน้ำก่อนจั่งบ่ได้เปลืองน้ำอยู่เรือน
พู้
เอาก็
เอาสบู่ใหญ่มาเลยเด้อ
บ่จักหยังว่ามีค่าไฟพี่น้องเอ้ย
แท้จริงเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้อาบ
แท้จริง <laughs> อีหลี
อาบเว้าไป
อีหลีสลัดบ่ดามน้ำคืนนี้
จะเบิ่งผู้เขาเอากุ้งอันนั้นพุ่นใด
ป๊า
กุ้งทะเลป๊าดคือสิเอาตัวใหญ่แท้ไสมันสิบ่ทับพี่ดิแกกะบ้า
เผื่อมันมืด
<laughs>
เผื่อมันสิกินมืด
ไป เอาหลานมานำมื้อแลงจั่งสิเข้าไปเอาแม่ใหญ่ขอเงินแม่ใหญ่เด้อซื้อเป๊ปซี่เด้อ
พุ่นแล้วแม่ใหญ่หั้นสิให้เงิน
ให้บอกว่าอันชาดาแต่ว่ายืมก่อน
เลาสิด่าข้อยแหละ
แล้วบ่ลาดอกบอกว่าขอยืม
โอเค
เออ
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเป็นหลักฐานเด้อพี่น้องเด้อว่าน้องเบลบ่ได้เป็นคนขอเด้อ
เป๊ปซี่ตุกหนึ่ง เออ เอ
เออ
อจะบอกโลดว่าสลัด
เออสลัด
หรือบ่ก็บ่าวเพชรแล้วบอกยืมเงินแหน่ซื้อเป๊ปซี่ก็
เออ
เออถ้าเรามาหาป้าอยู่นี่เจ้าก็ว่าเออ
เออ
โอเคปิด
จะให้อาน้ำ
ปิดคลิปพอเพียงส่ำนี้แหละ
<laughs> เพิ่นว่ายังกำลังเปิดเมื่อกี้นี่
เออมาแดกก็ยังมาเบิ่งใหม่จะให้เอาน้ำหันสองตุก
อืม
แล้วก็ซื้อเป๊ปซี่ตุกหนึ่ง
อืม
น้ำก้อนถุงหนึ่งไปเอาหลานสองคน
อืม
เออ
จักหน่อยว่าลืมร้านซะแล้ว
จะปล่อยจะปล่อยเขาอยู่เบื้องนั้นเด้อเขาสิข้ามไปเอาเขาเราอยู่หันเด้อ
อยู่นี่ไส
นั่นอยู่เบื้องหินเบื้อง
อยู่ไส
หันเด้งวนหินเบื้องนะฮะเขาสิข้ามไปเอาเขาเรานะ
อยู่พุ่นพุ่นใด
เออ
เออ โอเค
นี่นะบอลอันนี้เขาจอดมาพี่
อ๋อ มัน
เออ
มันคั่วหะ
เออบอลใดก็ยับยับขึ้นมาก็สิย่างไปเอาเขามันบ่เลิกตีเนาะอยู่หั่นเนาะ
เออ จักแล้วเว้ยข้อยมันเคยมา
เออไปบัดนี้จื้ออยู่บ่ได้อันนี้เอากระติกมานำ
บ่จื่อแล้วเว้ยลืมแล้วเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาภายน่ะมันบ่มีอยู่เฮือนมื้อแลงจะไปเฮ็ด
ไปพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ลงน้ำลงในหมู่ใส่ไปอีกเลย
เออไป
อืม
เอาซีนเขามานำเด้อ
ชิ้นนี่ไส
ในเฮือนซีนแป้งไม่ใหญ่ก็ได้
ไปพี่น้องเอ้ยได้มาเป้าหมายอีกแล้วเนาะเฮาผิดเนาะพี่น้องเพราะว่าหมู่โทรหาเฮาเฮาบ่รับสายเฮาผิดอีกพี่น้องบ่ได้ผิดผิดอย่างใหญ่หลวงเลยจำเป็นอีกพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำกินเฮามานำรางเนาะฮู้ ไปพี่น้องพุ่นแหละ เจอกันตอนมาพุ่นแหละ เพื่อสิไปหับลูกหลานอีก ตามสลัดสั่งอะไรพี่น้อง พอดีมาเจอกันตอน มาหอดเชอีกครั้งหนึง ไป ไปเอาน้ำ มาฮอดแล้วทุกคนไม่ใช่แบบสิ นี่
แต่สีกดตึกไงเลยพี่น้องเอากัน
เพื่อสิฮอดทุกคนเลย อืม แดดยังแห้งอยู่จักโมงสี่ห้าโมงแดดยังจ่าอยู่เดี๋ยวนี้
จะอาบน้ำตื่นตัว
แดดทุกคนเลย นี่ น้ำ ไป มันมืดทุกคนเอ้ย มันสะท้อนแสงกล่องกับบดี พูนสลัดทุกคนเอ้ย นี่สลัดบาพี ไป ไหวบ่ จะไปนี่จะโดดน้ำเรือตึม
วางไปแล้วมา
มันเอามา เนี่ยว่าเอาเครื่องเอาเครื่องนั่งอยู่ซื่อทุกคนเลย ให้เอื่อยไปเอาหายเอื่อยก็ไปเอาอีก อู้ถึงสถานที่แล้ว โห เอิญเบิ้ง
มาเพชร มาดิแม่ มาเด้อมาเด้อไปฮะ
เอาน้ำไปน้ำ เอาน้ำไปน้ำบ่ทามึง
น้ำไปทาง
น้ำเนี้ยน้ำอันยัง
เอาน้ำไปสีไปน้ำหมา ไป
เออไป
ฮะ เออนี่
คือเอาจอค่ะนี่ โอเค ไปเลย
สีน้ำแข็งจอ
เอาจอกนี่
นี่มาแล้วจอ
ให้ให้เจ้ามันถือ น้องนั่ง ไป ไปทุกคน เจอกันมันแหละทางมันหยายด้วยมือหลวมตาตื้อ ไปดีเด้อ
ค่อยบ่ทันดีอ่ะ
พูดแล้ว
ว่ามันมาที่นี่มันบ่ไป
ล่างขี้เหเลยซะ เหจะรับ
ตายเดี๋ยวคน
เฮ้มันเลิกบ่ฮะ
มันนอน
ตกโต
ว้าวได้จักโตเลย
อักโต
ไม่เอา
คอยได้ห้าเบิร์ดได้เท่าไหร่ คอยได้สิบ
โหได้สิบคำใส่ได้สิบโต
บ่ต้องลง
คอยก็ห้าโต้
ขึ้นเลย
ว้าว
บ่แต่จัดเมื่อคืนได้ เมื่อคืนแม่
คอยก็กับแซงสำคัญ คอยสิบโต คอยไพ่ถอคอย
โอ้ยอยากกินน้ำอันนี้ข้ามันมา
ใช่เขาเบิ่ง
นี่ใส่เปล่าๆนะ
กับแบบสี่ขวดเปล่าๆนี่เลย ว่า
ได้ซองโตหัน
เป็นอะไรเป๊ปซี่อะ
ยินรอบเลยยินรอบเลยมาโอ้โหไปสั่นมันก็ชี้ไปเลย
เอฟซีเนี่ยเรา
เป็นสีลาวอ่ะเป็นตะสั่งอะไร
เป็นตาสั่ง
ขวดแหลมๆอยู่คือจรวด
บ่นาแบบสีลาวนี่ใส่บ่ไปเลย
โอ้ไม่
ของเขมรของเวียดนาม
ของเวียดพุ่นไหนยังงโดนๆเทื่อได้จะสิได้กินของเวียด
เดี๋ยวว่าข้องขมิ้นโตมันเอามือจุกไงจุกไง
เออคอยก่อนไหม
บอนี่สิดินจอกดอกก่อนนี่
เออกระหลอกมันนะคอยก่อน
นี่
ยกรถ
โอ้ยเหยียบ
พุ่นแล้วโอ้โ
น่าได้
ใส่
ห
มาขอยินเป็นคนเย็นเองนะ
เอ อบอ
บอนะ
คอยย่อก่อนคอยหลอบเลย
บอขอยินเองนะ
เอาแล้ว
อย่ามา มาสิบอเท่ากัน
แก่แก่
น้ำ
พอเลยนะพอ
บัดเป้าเด้อ
เออ
บัดโปตา
จะกินเลยเฮ้ย ไม่เฮ้ยกันไหน
ว่าได้ดิ
เออเอามาสิยินรอบ
ว่าได้ดิ
สลัดแบบดีๆสลัด
นี้มา
คอยบ่ทันได้เบิดโป้แต่ว่า
เบิดแล้ว
กินสักเดียวเนี่ยเอ้า
อ่า
กิน
เอายินนี่
เย็น
ไปว่าอะไรว้าย
<laughs>
ยิน
นั่น
ฮะเจ็บ
โอเจ็บ
ให้ไปก่อนเลี้ยงหน่อยก่อน
คอย
ให้คอยก่อน
คอยก่อน
จะเอาน้ำดัง เอาเบลก่อนจ้ะ
เออใช่
เจ็บจ้ะ
ใส่เตะ
จะมาเฮ็ดหยังเว้ย
เตะหมูเองเจ็บเอง
จะมาเฮ็ดหยังจะแห่กินไว้ได้หมดหาเลยนี่เออ
หายใจเย็นๆตีเจ้ากะให้มันได้กินนะงึ่งแน่
ใช่แล้วแม่เลยกินแล้วจ้ะ
เบียร์น้ำ
ทำไส้ตางหมูเนาะ
ใส่กินตอนนั้นแหละแล้วแบบ
เออบัดโป้ได้กินอันนั้นอันเดียว
ว้าวแล้วนะ
ตอนนั้นสามพันคนนี้เด้อเจ้า
อันนี้ก็เอออันนี้ก็สาว
เอออันนี้สามพันเอากินหลายคน
อืม
ผมทานกินสาม
จะมายังส่งหันสีข้าวนี่มาแท้ๆจะสิไปใช้ จะบ่กินจ้ะคือจะย่างไปใช่ไหมจะบ่ได้กิน
กิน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 
มาพี่ค่ะ มานั่งบนเก่า
เอาเกลือเปียกก่อน
กินก่อนนะ
เจ็บสมอง
คอยและกินก่อนคอยน้ำแข็งกับเงินคอยซื้อ
เออ
นี่เอองานอาจารย์
เออ
เออ
เงินอันยันนี่น้ำแข็งหาพัน
สิบพันป่ะนี่
เออสิบพันน้ำแข็งกับเงินคอยซื้อ สลัดกระแทนคอย
อืม
คอยซื้อเบียร์
เบียร์ยังเบียร์อันเดตะบุญ
สลัดแทนคอยสลัดกับกินน้ำแข็ง
วัดกินเป๊ปซี่ได้ไหมเออเป๊ปซี่สาวป้ายพันโห
อืม
ไปอ้าว
อืม
ค่อยให้จะหาพันแต่จะมาให้ค่อยสาวป้ายพันได้กินเป๊ปซี่แน่ เออน้อยหน่อยหน่อย ยินว่าว่าน้อน้อ
มันจะการดิ โดนลงเลยได้บ่มันเลิกบ่
มันก็เน่เนี่ยไปก็เห็นดีมันสิเด้อก็ใส่
เลยของสลิด
ไปยังไงไปไปเล่นน้ำไป
อ๋อ บ่บ่นะ
ไป
ไม่เคยไป
ให้ดินมันบ่ได้เมื่อมึงค้ามเด้อ เออ
ผัดหวานนั่นไหนอีกเลย
เอาไผลองบ่ได้เมื่อมึงค้ามจะกิน
เดี๋ยวว้าวว้าว
ให้เบิดก็
เอา ดีหนังใส่หนา
ให้เด็กหน่อย ให้อาเบิดก่อน
เด้
เต็ม
เถียงกันอยู่พี่น้องเอ้ย
แบบถือคนเดียวก็อยากกินนูกู
เออ จะคนนี่สองสี่หกเจ็ดคน
แขนว่ะ
จาง ตกขาหักได
โดดเลย เออ
ผู้ดีบ่ได้ไปขี่สไลเดอร์
โดดเลยตุ่ม
โอ้ยเว้ยเนี่ยนะ
ตัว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 
อาศัยกินที่มึนแล้วพอแห้ง โห
เดี๋ยวมันเฮ็ดดอก
เกิดเบิ้งใส่หนึ่ง
เอาแข่งกัน พอใส่
จะได้
นี่ใส่
ฮะ
มา
เกือบไปเนี่ย
เกิดเป็นใช่
ลอยลงมาเป็นไหน
เป็นจ้อมเกือบใส่
ฮะ
โอ้ เฮ้ย
ไป
พอได้แล้ว
บอลรถ
ใส่เกิดนะครับมาหอดนี้คือเก่า
นะ
บ้างไอ้เบลเขาบ้าง
เห็นป่ะ
เออ
นะไอ้เบล
ใส่เกิดเออให้มายืดใส่
เออ
บ้ามาแล้วมาไหวกันมั้ง
เอาเบอร์ดีก่อน
โทรศัพท์เด้อ
ไปหนึ่งสอง
เอาเลย
ว่าไม่ทำตื่นนะโอ้ยกินเบียบกันตีนยัดเด้า ตีนยัดเด้าน้องยา
เดี๋ยวจะไป
โมแมนโมแมน
หยุดไปชนะก่อนได้
เบิร์ดหยุด
บอตีนยันเต้
อะไร
ให้ยานเขาบริยัง
เอาแบบ
แค่นี้กระโดดบาดเดียวกูลอยไปเลยอะไร
เอาบอลเลิกได้ไหมบอลเลิกได้เลยไหม
เออเอาปอนนี้ก็เอาปอนไหม
อ้าวรอบที่สอง
ฮะ
ป้า
โอ้ยอยากโดนไปแล้วโดนยังมาเต้
เดี๋ยวมาชัดมันดูทรงก่อน
ใส่ที่ใส่สอง
ลอยแต่นี่ไปแล้วนะ ไปทนพายุเลยนะ
อ่าแต่นี่แล้วนี่
บ้างบ้าง
เออหอบเลย
มายื่นนี่เบิร์ดเลยขึ้นมาเกิดมันสิมาหาไก่ฮะ แม่ฮอดเกิดมันชนะเลย
เอาเลย
เด้อเอา
เด้อสินับนี่
ให้ให้เอาไปเบล
แล้วต้องใส่
ให้เบลนับ
ใส่เรื่องขเบียดเลยอ่ะ
นับเป็นจังหวะหนึ่งสอง
เอาเด้อแล้ว
นับหนึ่งไหม
หนึ่ง สอง สาม
คนลอยข้ามนะ
กินเบียร์ตนายัดยีนนะ
รอบที่สองกับมูสนะคือเก่า
เขาเขาลอย เขาเขาบหยุดรอบนะคอยชนะ
เอามาเลิกเบิ้ง
ไอ้ใส่โต้โต้อ้วนมักอ้วนที่ได้ชนะหมู
เอาไหมนี่บอนี่นี่มันจะเลิกดิ
ไป
ตาย
มาใช่ น่าเขาหูฮะ
ว่ายแข่งกันอีกดิ ตัวว่ายอีกแข่งกัน
ว้าผู้บ่าว
ไปเลยนี่เออ
ไปเลยไปเลยไปดิเอ้า
มานับดูนะเว้ย
แพ้สู้สู้
ไม่ไม่ใช่
เอาก่อน
เกือบแล้วมันจะมาไก่นี่
มาไก่ก็วิ่งขึ้นก่อน
ไปเลยไปเลย
ใส่บุพิตาออกมาไหม
โม่เป็นท่าอยากกับเพิ่นบ่ไว้ของอย่า
ครับ ที่หมดเกือบอยู่ไหมไหม อะไร เกือบมันมาแล้ว
มันนักมันอ้วน
มาไม่อะไรจะเบิ่งโอ้
มันเมาเบียร์
ไปไปนับนับนับเนี่ย
หนึ่งสองสามไป
เออประมาณนี้แล้วมา
เอียงเนาะ ไพ่ไปโลอยู่ใส่มันหยุดอยู่หัน
เออ มุดลงบานเดียวแล้วก็ปโลอยู่ใช่มันยืนอยู่หันไปไปสีไปสีไปใกล้กูกันนะ
เออ
ไปก่อน
ไปจะไปก่อน
ไป
ไปจะไปก่อนไป
หอย
ก่อนนะ
คอยคุณเลย
มา ไปแน่สิริมาแม่ มามา
คอยโฟหุ่นแล้วหอย
แม่มุดห้อยไปแหละ บอกแม่น้อยตก
ไป
สิท่าเสียนหมดป้ายเองนะงานนี้
มามาไปสิริมา
กูเมื่อยเลย
ไปเอาคนแรกเอาเบิร์ดไปหนึ่งสองสาม
อ่า
แต่กาวไปก็กินพอกินเลย
อ่ะหอนนะ
ปะโล ปะโลอยู่ใช่มันแมนยืนอยู่หันไพ่สิไปใกล้
หอนบ่มองบอลมอดอันดวงระเบิด
อยู่ใส่แล้ววะ
โอ้ถือว่าใกล้แล้ว
โอ้ยตามหินซะเลยเนาะ
อันนี้มาแล้ว
เออยืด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 
พอไก่ได้ผู้
โอ้ไก่
ยืดยืดอะใส่ไป อะใส่
ไก่เรียวอ่ะ
อาใส่
โอ้กลางทางนี่เขาเบิ่งเลย
ขอยันหอตัวนี้ขอ
<laughs>
ไปยังมันจีผู้นี่นี่
ไปเลย
ไปโดดนี่ขึ้นขึ้นหินนี่
ก่อนใจเย็น ใจเย็นเย็น
ฮึบ
งานว่าเบิร์ดเอากูขอใกล้
<laughs>
เมื่อวันนี้ใจเกับขาดเลยอยู่เอาเบิร์
ไป
ปอดเทวดา
จะพร้อมจะได้จะเห็นแล้วนะ
<laughs> เออเออไก่เติมได้
ออดใช่แหละ
ผู้
ไปอีกไปอีกไปอีก
จักแล้ว
ผู้
เขาแจ้เขาแจ้
ไก่
เขาแจ้เขาแจ้ชื่อฮันแล้ว
เกี่ยว
เอาคำแซงไปเลย
จะอยู่นั่น
เกี่ยวใกล้เบิร์ดนั่นยัง
นั่นเลยหนึ่ง
กูคอยคุยชงปะบ่วะ
<laughs>
ฮะ บ่บ่บ่
เขา
ส่งก่อนมันบ่มีหัวอย่างมันตาย
บัตรดิ
โซลัดกระสือให้แน่เอากู
จนอย่างมันตายเลย
ตายแย่งของข่อย
เออ
อ่ะ
มันดูแย่งของข่อย
เวอร์ตายเรียบร้อยแพ้
ยับยับขึ้นมาได้หรอ
เดี๋ยวมาเลยเด้อ
พอใส่ขึ้นถึง
ลบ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 
พ่อ
มาโลดา
จะมาลอยมาขายนี่ติ
บอชูนี่ไล่ลอยโค้งก็ให้มันบ่ถึงนะ
มา
เป็นคิดในใจสิเอาชนะหมู่แหละ
คอยก้าวมาหอดหุ่นมึงอยู่บ่
ขอใช่เลย
เราเมื่อย
ลงเลยแต่ว่าดิ
หอดใจเลย
พวกไปตามอะไร
อ้าวหยุดหยุด
ไปตามอะไร
อ่า
มาเลย
หมดลงไหมหมดลงไหม
ลงมามาแข่งลงอย่างนั้นมา
บ่ไหวใส่บ่ไหวใส่
ลงพุ่นเลยเลย
บ่ไหวอันนั้นเสมอ
เสมอบ่ค่อย
เสมอ
เจ้าได้เบอร์ได้เลย
ดีหน่อยนึง
บ่มีบีบ่มาใหม่
อ่ะ
จัน
แน่นอนที่โต๊ะไปหาเออ
มาลงไปมามา
โอ้ที่น้ำจนเมื่อย
กินมาแล้ว
อืมเปลี่ยนอะไร ปิดคลิป ดองอยู่ใน
วันนี้น้องมาปล่อยใส่แต่กระตีจับอยู่ได้
อู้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 
ไปเมีย
เพลง
หนาวระบาด
ก็สิได้เมื่อนะทุกคนก็สิได้ลำลาพาจากปิดคลิปเพียงเท่านี้
คอยใส่กระแต
เรียกผม
ฮะบนะเสือคอยสิใส่คำหลุด
เสือบอกเสือไปใส่เปียก แค่หน่อยเนาะ
ไปพากันกลับบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อากระตุกเขาในเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ได้แล้วทุกคนเด้อ
คือเอาป้าแน่
ป่าได้บ้างไล่ๆมัน
ไปเจนะมันเน่าไปจ้ะ
บ๊ายบาย
บ่ได้ช่วยได้ตะเละ